อย่าพิมพ์คำหยาบคนดู อุ้ยหัวน่ะหัวน่ะ เออใช่ทีเล็กใช่น้องแป๊บนึงเองไม่พิมพ์ในไลฟ์อ่ะ โอ้โหหัวที่เจ็ดฮะหัวที่เจ็ดครับผม หัวที่เจ็ดจับ เจ็ด เค บี โคโดโมขอภาคก่อนเอิบมาเผื่อได้ลง TikTok ครับเผื่อได้ลงต็อกต็อกครับเฮ้ย เลข เจ็ด เค โคโดโมหัวที่แปด What something มา แล้วจังหวะนี้และจังหวะนี้หัวที่เก้าครับโคโดโมฮะแล้วเหมือนหลังจะเข้าครับอีกฝั่งหนึ่งมั่วหรือเปล่าอีกฝั่งหนึ่งมั่ว เจ็ด เค ยิงหัวเลยครับ เล่นเลยฮะเล่นเลยครับ เล่นฮะเล่นเลยฮะหัวครบหรือยังเอ่ยเข้าตัวครับผมและเรียบร้อยครับผม เจ็ด เค โคโดโมบูย่าไปครับผมเกมนี้ฮะ นะฮะโอนให้เห็นเห็นเลยนะครับโอนให้เห็นเห็นเลยนะฮะกำลังหมุนเลยนะครับจ่ายให้เห็นจ่ายจริงเล่นจริงจ่ายจริงนะครับผมนะฮะต้องเพจ bzx2 นะครับผมนะฮะใครอยากเล่นมาเลยน้องชาย